สวัสดีครับพี่น้องครับ ง่ายๆสบายสไตล์ในวันหยุดอีกคือเก่าโอ้ยแว่นก็ได้ นอนติ่งจนหัก กินข้าว แลงนำกันครับข้าวแลงอีหลีวันนี้ข้าวแลงห้าโมงเย็น ง่ายๆสบายสไตล์ กับอาหารในช่วง ปลายเดือน ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินกับขนม กินข้าวแต่เว้นครับมื้อนี้เพราะว่า บ่กินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้าไปตอนสิบโมงข้าวเที่ยงบ่ได้กิน ของเหลือนำตู้ครับ วันหยุดกะแนวนี้แหละบ่ได้ไปไสเบิดมื้อ นอนปีนไปปีนมาอยู่ ลุกขึ้นมาก็มาหาแนวกิน ง่ายๆสบายสไตล์ครับ มันยังก็กินกินพอมันอิ่มพอมันแล้ว ตำบักหุ่งกับ ทอดปลาหมึกแห้ง ข้าวข้าวเย็น นึ่งมื้อเช้าเนี่ย กินเลยบ่ต้องอุ่นใหม่ แล้วแลงมื้อนี้ กินง่ายอยู่ง่ายครับ อยู่ผู้เดียวกินหยังก็กิน บ่ได้ยาก ลางเทื่อจ้ำปลาแดกก็แซ่บ กินข้าวกับขนมพี่น้องเอ้ย มา ฝืดแท้ ยันแม่นข่อยยามอยู่เนาะ คัน กินข้าวมื้อใดบ่ได้รองคอนี่คือจั่งว่าเป็นสิฝืดๆคอ อืม ตำบักหุ่งก็จัง ปานแกงเอาโลด แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินตามยถา ยถากรรม ช่วง ปลายเดือน บ่แม่นหยังดอกวันหยุดขี้คร้าน ขี้คร้านบังหน้า บ่ได้ติงคิงออกจากห้องเลยมื้อนี้ หิวข้าวอีหลีเด้มื้อนี้ กินข้าวเทื่อเดียวครับพี่น้อง ตั้งแต่สิบโมง ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้ว จั่งว่าข้อยหิวข้าวแรง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ เบิ่งคลิปให้จนจบหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยกันพอได้ดึงกันไป ครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวต่อให้มันแล้ว ขอบคุณหลายๆครับผม